ว้า เอว <laughs> มากินข้าวหมากกันจ้า เขาบอกว่ากินข้าวหมากแก้ไอได้ เลยซื้อมาห่อหนึ่ง ซื้อมาถุงหนึ่งมีสี่ห่อ ห่อละห้าบาท เนี่ย อืม อร่อยจังเลยอ่ะ หวานหอมอ่ะ อืม ไม่รู้จะแก้ไอได้หรือว่า จะไอหนักกว่าเดิม หรือจะเป็นเบาหวานแทน หวานเจี๊ยบ อร่อยไหมลูก อืม ไม่รู้ว่าจะแก้ไอ ได้หรือเปล่า อืม ห่อน่ารักไหม ห่อละห้าบาท พอได้กินจ้ะ ห่อหนึ่งก็พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น <laughs>